สวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุคนครับมื้อนี้ลุงอ่อนอ่อนซ่อนเสียงพิณนะครับปรับเปียกกระท่อมชมจันทร์ channel นะครับ มาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่าครับ คือเก่านะครับก็คืออ่าคิดฮอดคิดถึงนะครับก็มื้อนี้นะครับก็มาคุยกันคือเก่านะครับฝากความคิดฮอดคิดถึงสุขุสุคนและพี่น้องที่อยู่ทางอ่าฝั่งสปปลาวพี่น้องที่อยู่ทางฝั่งไทยฝั่งอ่ายุโรปอเมริกาครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับที่ <coughs> เป็นมื้อที่เฮาได้ตื่นขึ้นมาพ้ออีกอ่ามื้อหนึ่งนะครับมื้อนี้มาฮอดวันมื้ออื่นบ่ทันฮู้นะครับแต่ในว่ามื้อนี้มาฮอดก็ถือว่าดีนะครับอืมได้เห็นหน้ากันได้คุยกันได้พ้อกันได้พบปะกันผ่านทางอ้อมกอดออนไลน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ให้เฮาขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับมื้อนี้ก็มีเรื่องมามาเว้าสู่ฟังคือเก่านะครับก็คือว่าอาอาจารย์ภูศรีวิไลนะครับทีมงานศรีวิไลก็เตรียมตัวที่พากันเดินทางไปพุ่นนะครับไปจังหวัดแพร่พุ่นนะครับไปจังหวัดน่านนะไปจังหวัดน่านนะบ่แม่นแพร่ไปน่านบ้านของผู้หมวดนะครับผู้หมวดที่อาจารย์ภูศรีวิไลเพิ่นเคยไปพักวังวังเดือนวังต้นๆเนาะต้นๆเดือนนะครับปีใหม่ช่วงปีใหม่นะครับที่เพิ่นขึ้นไปนะครับไปพักผ่อนนะครับไปพักอยู่รีสอร์ทนะครับทางจังหวัดน่านนะครับเพิ่นจะไปอ่าน่าจะเป็นงานพิเศษนะครับของอาจารย์ภูศรีวิไลทีมงานที่กำลังเดินทางไปขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับทีมงานสุคนน้องธิดาลาวอาจารย์ภูศรีวิไลแม่พึ่งแล้วก็ทุกคนที่เดินทางไปนำกันนะครับขอให้มีความปลอดภัยในการเดินทางนะครับเดินทางก็พอแต่โชคชัยนะครับพอแต่สิ่งดีๆนะครับสิ่งบ่ดีก็จะมาไก่มาไกลนะครับขอให้ผ่านไปพี่น้องคือกันนะครับสิ่งเลวร้ายต่างๆนะครับปีใหม่มาปีเก่าไปก็สิ่งเก่าๆก็ผ่านไปความหลังหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันฝังใจอยู่ก็ปลดปล่อยมันออกไปกับปล่อยว่างออกไปปีใหม่เนี่ยเราก็เฮ็ดใจให้ว่างใจให้ปลอดโปร่งใจให้บริสุทธิ์นะครับพี่น้องเพื่อเราจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับนั่นการเดินทางไปครั้งนี้ก็เชื่อว่าน้องธิดาลาวก็คงจะมีโอกาสได้ไปโชว์เพลงคือกันนะครับคงจะเป็นงานลุงอ่อนก็เว้าเรื่องน้องธิดาลาวอยู่จังซี่ล่ะครับเว้าเว้าบ่เบื่อเนาะอืมเพราะว่า เขาบอกว่าถ้าเฮามีความฮักหรือว่ามีความจริงใจนะครับเฮาก็ก็เว้าถึงได้นะครับตลอดนะครับรู้สึกว่าเฮาก็อยากให้กำลังใจเนาะน้องธิดาลาวตัวน้อยๆนะครับก็ลุงอ่อนก็เว้าอยู่ซี่ล่ะครับเว้าได้ซุมื้อนั่นล่ะนะเว้าถึงคนที่เฮาฮักแพงนะเฮาใส่คำว่าฮักแพงอ่าเบิ่งแยงแบ่งปันนี่เฮาก็เบิ่งยามค่ำมาแลงมาก็เปิดเบิ่งนะครับเช้าก็เปิดเบิ่งแลงก็เปิดเบิ่งนี่ล่ะครับบางเทื่อก็ดึกๆก็เปิดเบิ่งเปิดเบิ่งคลิปน้องธิดาลาวหรือว่ายามเพิ่นไลฟ์สดนะครับก็โอ้ยนะครับสุดยอดนะเบิ่งซุมื้อก็บ่เบื่อครับคือกันกับเว้าเนี่ยเว้าซุมื้อก็บ่บ่เบื่อครับเว้าถึงน้องธิดาลาวในสิ่งที่เพิ่นเป็นอยู่นะครับบ่ว่าจะเป็นอ่าสถานการณ์จังใดเพิ่นเพิ่นปฏิบัติโตเพิ่นทำโตของเพิ่นนะครับอยู่บ้านก็ซอยเวียกพ่อแม่นะครับด้วยความฮักความกตัญญูนะด้วยความรู้คุณของทุกคนนะครับถ้าผู้ใดเฮ็ดกับพ่อกับแม่เพิ่นบอกว่าผู้นั้นจะไปดีมาดีผู้นั้นจะมีความสุขผู้นั้นจะค้าขายก็สิขึ้นนะครับชีวิตเจริญรุ่งเรืองอายุมั่นขวัญยืนเพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับถ้าผู้ใดเฮ็ดดีนำพ่อนำแม่หรือว่าเฮ็ดดีนำผู้มีพระคุณนะครับก็ขอให้น้องธิดาลาวนะครับเป็นคนที่มีความฮักนะและมีความกตัญญูต่อไปรักษาเอาไว้นะครับเขาบอกว่าการเป็นศิลปินเนี่ยมันก็อาจจะเป็นได้บ่ยากนะครับโอกาสที่จะเป็นนี่มันมันก็เป็นได้บ่ยากถ้ามีพรสวรรค์แม่นบ่ครับแต่ว่าการรักษาอ่าชื่อเสียงให้คงเส้นคงวาเนี่ยมันยากครับการรักษาคือกันกับการได้เป็นแชมป์นะครับก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่บ่ยากเกินเกินฝันแต่ว่าหลังจากได้เป็นแชมป์แล้วเนี่ยการรักษาแชมป์มันยากครับคือกันครับนักร้องศิลปินการรักษาตัวเองการรักษาชื่อเสียงเอาไว้ให้คงเส้นคงวาบ่ให้มีปัญหากับแฟนคลับหรือบ่ให้มีปัญหากับ เอฟ ซี นี่อันนี้เป็นสิ่งที่ยากเราต้องปฏิบัติโตให้ดีต้องมีความจริงใจต้องมีความคงเส้นคงวาในการปฏิบัติตัวนะครับก็เชื่อว่าน้องได้รับการอบรมนะจากอาจารย์ภูศรีวิไลจากแม่พึ่งเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับลุงอ่อนชื่นชมครับชื่นชมอาจารย์ภูศรีวิไลนะเป็นนักแต่งเพลงที่บ่แม่นแต่แต่งเพลงซื่อๆแต่ว่าในความเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นผู้นำคนนะครับมีถ้อยคำที่ดีมีคำสอนที่ดีจากพ่อแม่หรือจากประสบการณ์ของตัวเพิ่นเองเพราะว่าเพิ่นก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการเฮ็ดเพลงมาก่อนนะหรือเป็นนักร้องมาก่อนเป็นศิลปินดังมาก่อนนะครับวางตัวจังใดเฮ็ดตัวจังใดก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮานะครับก็คันเฮา มีความรู้สึกว่าเฮาเฮ็ดดีทำดีนะครับอยู่ซุมื้อซุมื้อนี่ความดีงามก็บ่ไปไสครับก็จะติดโตเฮาไป สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะครับนี่นี่คือสิ่งที่ลุงอ่อนก็ ต้องมาเว้าอยู่จังซี่ล่ะครับเพื่อให้กำลังใจน้องธิดาลาวเพื่อให้กำลังใจอาจารย์ภูศรีวิไลนะครับก็ออกเดินสายกัน ไปเรื่อยๆครับคันกลับมาบ้านก็บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้เพราะหยังครับเพิ่นพา พาทีมงานนั้นพัฒนาพาน้องธิดาลาวพัฒนา นะครับส่วนว่า นักร้องลาที่เขามาอยู่กับอาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ยเพิ่นก็พยายามสร้างทุกคนครับ นะ ต่อยอดของไผของมันผู้ใดมีส่ำใดก็ต่อยอดไปทางหน้านะครับพรสวรรค์อาจจะบ่ แข็งแรงแต่ว่าพรแสวงนี่ให้มันเข้มข้น นะครับ มันก็สิค่อยไต่เต้าขยับขึ้นไปให้มีทั้งพรสวรรค์ทั้งพรพรแสวงพรสวรรค์นี่มากับความขยัน มากับความอยาก ความกระตือรือร้นของบุคคลผู้นั้นที่ทุ่มเทกับมัน ในที่สุดมันก็สิกลายเป็น สิ่งที่ เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของแต่ละคนนะครับขออย่าถิ่มความฝันขออย่าถิ่ม ความปรารถนาของเจ้าของ ขอให้ทีมงานอาจารย์ภูศรีวิไลก้าวไปทางหน้าด้วยความมั่นคงและก็อนาคต สดใส นะคิดอยากได้หยังก็ให้ได้คิดอยากมีห้องบันทึกเสียง นะครับมีห้องอัดเป็นของเจ้าของก็ขอให้ได้ อนาคต เชื่อว่าอาจารย์ภูศรีวิไลก็คงสิบ่หยุดอยู่ส่ำนี้นะคงสิมีเวทีมีวงเป็นของเจ้าของแล้วก็ออก ไป ตอบ บุญแทนคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทยนะครับโดยการมีวงดนตรีเป็นของเจ้าของในอนาคตต่อไป ลุงอ่อนก็ขออวยพรขอให้สิ่งที่อาจารย์ภูศรีวิไล ตั้งเอาไว้หรือฝันเอาไว้นั้นประสบความสำเร็จสำหรับมื้อนี้ นะครับลุงอ่อน ป้าเปียกกระท่อมชมจันทร์ channel นะครับก็ขอ ให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ตลอดไปนะครับสวัสดีครับ